สวัสดีครับเพื่อนๆนักธุรกิจ Success More ภายใต้กลุ่ม Success for Your นะทีม วันนี้ผมจะมาอัปเดตระบบนะครับให้เพื่อนๆนะฮะได้ใช้งาน ได้ง่ายขึ้นและเข้าใจนะฮะเร็วขึ้น นะครับระบบ S4S แพลตฟอร์มนะฮะพัฒนาโดยโค้ชก้องพิสิทธิ์วงศ์พันทองโปรแกรมเมอร์ผู้เขียนระบบนะครับวันนี้โค้ชก้องได้ทำการนะฮะปรับนะฮะอัปเดตระบบเพื่อให้เพื่อนๆได้ใช้งานง่ายขึ้น นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่าวิธีการใช้งานนะครับ ใช้กันยังไงนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปที่เบราว์เซอร์แล้วพิมพ์คำว่า successforyou.com นะครับ ระบบก็จะพามาที่นะฮะหน้าเว็บของ successforyou.com นะฮะให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าสู่ระบบ โดยใช้รหัสที่ท่านได้จากนะฮะการสมัครนะฮะในเมลนะครับ ให้ท่านล็อกอิน นะฮะเข้าสู่ระบบ นะครับ ท่านจะเห็นนะครับหน้าตาของแพลตฟอร์มเราเปลี่ยนไปนะครับจะมีวิดีโอ4ตัวด้านบนนะครับเป็น Company Profile บริษัทนะฮะตัวที่2ก็จะเป็นแผนการตลาดของ Success More ตัวที่3สอนวิธีการโค้ดนะฮะ ระบบ S4S ตัวที่4นะครับเป็นวิดีโอนะครับการแบ่งปันนะฮะพลังแห่งจิตวิญญาณของนะครับ President ผู้ก่อตั้งนะฮะนายแพทย์สิทธิวีเกียรติชวนันท์นะครับ เห็นไหมครับหน้าตาจะเปลี่ยนไปในการแนะนำบริษัทก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ระบบเรานะครับก็จะมีการ ให้รับลิงก์ไปโปรโมทนะฮะโดยการส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนๆไม่ว่าจะส่งไปในไทม์ไลน์ใน Facebook ใน Twitter ใน WeChat หรือส่งทางเมลก็แล้วแต่นะครับให้เรากดปุ่มสีฟ้านี้ได้เลยนะครับผม แต่ในที่นี้ผมจะมาสอนนะฮะวิธีการเอาลิงก์ไปย่อแล้วก็เตรียมข้อมูลไว้ในการทำการโปรโมท ใน โลกโซเชียลเช่นในเฟซกลุ่มนะครับให้เราเลื่อนลงข้างล่างนะครับ เลื่อนลงข้างล่างเราจะเห็นคำว่ารับลิงก์ในปุ่มสีส้มนี้ไหมครับให้เพื่อนๆแตะที่ปุ่มสีส้มนะครับ ก็หน้าเว็บก็จะพามาที่ get link นะฮะให้เพื่อนๆกดที่ get link ตัวบนนะครับ ระบบก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะฮะอันนี้คือลิงก์ของเรานะฮะเป็นลิงก์ของเรานะครับให้เรากดตกลงหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่มตรงที่ว่าโปรดย่อลิงก์ทุก ก่อนโปรโมทนะครับให้กดปุ่มนี้นะครับระบบก็จะพาไปที่เว็บ Cuttly นะฮะเป็นเว็บย่อลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับนำลิงก์ที่เรา Copy มาสักครู่นี้นะครับ วางลงไป นะครับ แล้วทำการกด Shorten นะครับ สักครู่นะฮะระบบก็จะเปลี่ยนเป็น นะครับ ลิงก์สั้นๆนะฮะให้เรากด Copy นะฮะหลังจากนั้นนะครับให้เรา นะฮะนำลิงก์ที่เราได้นะครับไปวางไว้ใน นะครับ โน้ตมือถือของเรานะฮะก็คือเป็น Color Note นะฮะแนะนำให้เพื่อนๆโหลด Color Note นะครับจะใช้งานง่ายนะครับให้วางลิงก์ที่เรารับมานะฮะวางลงไปก่อนนะครับหลังจากนั้นออกจากหน้านี้นะครับกลับไปที่ระบบอีกครั้งหนึ่งครับ กลับไปที่ระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดปุ่มนะฮะ สามเหลี่ยมนะฮะด้านขวามือนะฮะข้างล่างสุดนะครับถอยกลับไปนะครับ ที่หน้านี้นะครับเราจะเห็นคำว่าวิธีโปรโมทใต้คำว่ารับลิงก์ไหมครับปุ่มสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับให้เรากดวิธีโปรโมทนะครับจะมีตัวอย่างการโปรโมทอยู่2ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ที่เป็นกรอบสีแดงๆตัวหนังสือสีดำอยู่ข้างในเห็นไหมครับ แต่นะฮะเราจะไม่ใช้ข้อมูลตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆนะฮะสไลด์นะฮะลงมาเรื่อยๆนะครับ สไลด์ลงมาเรื่อยๆจะเห็นภาพตัวอย่างนะฮะเช่นเศรษฐกิจแย่แบบนี้ทำอะไรได้เงินไวนะครับ นะฮะสร้างธุรกิจออนไลน์ด้วยนวัตกรรม AI อย่างชาญฉลาดนะครับผม AI เรียนรู้วิธีการทำเงินออนไลน์นะครับผม ในเมื่อขาดมือถือไม่ได้ก็สร้างรายได้ กับมันซะเลยนะครับพวกนี้คือภาพคอนเทนต์นะครับ คือภาพคอนเทนต์ให้เพื่อนๆนะครับแตะที่รูปภาพนะครับแตะที่รูปภาพทำการโหลดภาพนะครับ โหลดภาพนะครับ นะฮะคัดลอกภาพนะครับ ให้เราเปิดรูปนะครับแล้วก็ทำการนะฮะดาวน์โหลดนะครับ ไว้ในเครื่องนะครับผม ทำการดาวน์โหลดนะครับโดยการกดปุ่มดาวน์โหลดอย่างนี้นะครับภาพก็จะเก็บไว้ในเครื่องเรียบร้อยนะครับผม นะครับ นะก็ให้เพื่อนๆนะฮะโหลดทุกๆภาพเก็บไว้ในเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะฮะนำข้อความนะครับ Copy ข้อความเหล่านี้นะครับ ไปไว้ใน Color Note 1 ข้อความต่อ1หน้า Color Note นะครับโดยการนะฮะไฮไลท์ข้อความแบบนี้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับแล้วนำไปไว้ที่ Color Note โดยการเปิดหน้า Color Note ขึ้นมาใหม่หนึ่งหน้านะครับให้เพื่อนๆนะครับวาง นะข้อความลงไปให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรานำลิงก์เมื่อสักครู่ที่เราทำการย่อมานะครับ คัดลอกอีกหนึ่งครั้งนะครับ นำนะครับมาวางไว้ที่ นะฮะใต้คอนเทนต์นะครับ เท่านี้ก็ได้ข้อความที่เราเตรียมเพื่อจะไปโพสต์เรียบร้อยแล้ว นะครับดังนั้นให้เรานำข้อความนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล เช่นในเฟซกลุ่ม นะฮะหลักการในการโพสต์ให้เพื่อนๆวางภาพคอนเทนต์ลงไปก่อนแล้วนำข้อความซึ่งมีข้อมูลตรงกับภาพนะครับ พร้อมลิงก์ วางลงไปแล้วกดโพสต์ออกไปทำ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับให้เพื่อนโพสต์10กลุ่มกลับมาเปลี่ยนลิงก์1ครั้งโพสต์10กลุ่มกลับมาเปลี่ยนลิงก์1ครั้งเพื่อนะครับ ให้การมองเห็นของเพื่อนใน Facebook นะฮะดีขึ้นมากขึ้นนะฮะทำแบบนี้นะครับวันละ3 ถึง 4 เวลานะครับทำให้นะฮะเราจะมีผู้หวังเข้าสู่ระบบนะฮะ เรามากขึ้นทำให้ธุรกิจเราเติบโตมากขึ้นนะครับหวังว่าสคริปต์นี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งนะฮะกด Subscribe เพื่อ นะครับเวลาที่มีข้อมูลใหม่ๆนะฮะเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลใหม่ๆนะครับไปนะฮะไปใช้กันนะครับมีสาระดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ครับ